สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ เราได้ทำการสั่งทุเรียนมาจากทางภาคใต้นะคะ คือ เราสั่งมาเป็นเบอร์ตกไซส์นะคะ แต่เราก็ต้องมีทำการคัดแยกของนะคะ บางทีมันมีสุกหรือมันมีเล็ก มีตำหนิเยอะไหมช้ำไหมเป็นท็อปไหมเพราะว่าบางทีตอนขึ้นมามันไม่ได้เป็นมาเป็นแบบมันมาช้ำบนรถก็มีหรือ บางทีมันช้ำแล้วแต่มันยังไม่ขึ้นให้เห็นตอนขึ้นรถ แล้วมาเป็นตอนลงรถเราก็ต้องแยกของนะคะ เราทำการแยกหลายเบอร์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ขั้นตอนว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเบอร์ตกไซส์สวยนะคะ เข่งเนี้ยที่อยู่บนตาชั่งนี่คือเป็นเบอร์ตกไซส์สวย แล้วข้างล่างมีเบอร์อะไรบ้าง มีทั้งหมดกี่เข่งเนี่ย คือคนคัดมี2คนดังนั้นเข่งมันอาจจะต้องแยกฝั่งกันนะคะ อาจจะมี1เข่งแรกเนี่ยจะมีเป็นเบอร์ช้ำไหม เป็นท็อปไหม น้ำไหลไหม บางทีมันอาจจะมาเกิดขึ้นตอนขึ้นรถมันไม่เห็น มาเห็นทีหลังก็เลยเราก็ต้องเอาออกนะคะ แล้วก็มีสุกไหม เล็กเกินไปหรือเปล่า เนี่ยค่ะทำการคัดแยกนะคะ
ไม่เสียวอะไรหรอกเสียข้างหลัง
หรือว่าลูกไหนเสียงมันแน่นเกินไปเดี๋ยวเราแยกไว้ก่อน
ปวดแขนอยู่ ปวดตรงนี้
เดี๋ยวเราก็มาไล่หนามอีกทีหนึ่งเพราะว่าทุเรียนเนี่ย
นอนพัก
มาจากทางภาคใต้เนี่ยคือเขามีหลายจังหวัด หลายพื้นที่ มันเป็นพื้นที่เขา พื้นที่ราบพื้นที่ลุ่ม ดังนั้นเขาเรียกอะไรมันหลายหนามอะค่ะ ทุเรียนมันหลายหนามมาก แล้วมันเหมือน
ทำไมมันมีภาษา
ภูมิภาคมันเป็นพื้นที่ลาดลงไปอะค่ะ มันก็ดังนั้นทุเรียนเนี่ยมันมีหลายแบบ
เขาเชื่อ
ดังนั้นเราเอาที่เรามั่นใจเราใส่เข่งไปก่อน อันไหนเราไม่มั่นใจเราแยกไว้ว่าเนื้อมันประมาณไหน ก่อนเราต้องคัดแยกให้ดีก่อนที่ลูกค้าจะมาเอาของนะคะ เพื่อที่เวลาไปถึงลูกค้าแล้วปัญหาให้มันน้อยที่สุด แต่ต้องเข้าใจนะคะ ขายทุเรียนเนี่ยปัญหามันต้องมีอยู่แล้ว
ใครครับ
ปัญหามันมีแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหาให้น้อยที่สุดถึงมือลูกค้านะคะ เพราะว่าคำว่าทุเรียนน่ะมันไม่จบนะคะ ทุเรียน ปัญหามันเยอะ ช้ำมั่งสุกเกินไปมั่ง น้ำเยอะมั่ง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราต้องพร้อมที่จะต้อง คนขายต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยขายไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจธรรมชาติของทุเรียน มันไม่เหมือนผลไม้อื่น ชั่งกิโลขาย บางทีข้างนอกข้างในมันพูดยากนะคะ แต่เราต้องมีความจริงใจให้ลูกค้านะคะ
มึงก็บอกถามที่คนเดียวกูเล่นมาก ระยองโอ้
ไม่เล่นแล้วมั้งนะ
แล้วพายุเข้าอ่ะไปไหวเหรอ
นี่เดี๋ยวมาดูอันที่เราคัดเสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะ ที่เราทำการคัด อันนี้คือพร้อมจำหน่ายให้ลูกค้าได้เลย ลูกค้าพร้อมสามารถยกเข่งได้เลย เรามั่นใจเราไม่ได้ยัดไส้ ใครสามารถเอาเนี่ยเรายกเข่งเข้าเลย อันไหนช้ำเราออก อันไหนน้ำไหล มันมีหลุดมาเราเอาออก อันไหนเนื้อมันแน่นไปคือแบบว่าคือเราไม่มั่นใจเปอร์เซ็นต์เราไม่มั่นใจนะคะ คือเราก็เอาออก เราเอาที่เรามั่นใจสุดๆให้ลูกค้านะคะ อันไหนใครต้องการสุกพร้อมขาย เราก็แยกไว้นะคะ แยกไว้เพราะว่าสุกมันจะไปรวมกับดิบอะมันบางทีเขายังไม่ได้ขาย เขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องขายวันไหน อันไหนขายก่อน เราต้องแยกออกมานะคะ อันนี้คือตัวที่พร้อมที่จะให้ลูกค้าสามารถมาเอาได้เลย ในตกไซส์จะต้องไม่มีเล็กปนอยู่แล้ว จะต้องไม่มีช้ำปน ท็อปเราเห็นแล้วต้องเอาออก เราพูดกันไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนธรรมชาติอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะคะท็อปค่ะ นี่นะคะที่เราแยกท้ายรถนะคะ เจอเบอร์เล็กเราแยกออกจากตกไซส์นะคะ อันนี้คือสุกในเปงนะคะ เข่งนั้นคือสาหัสนะคะ ก็คือมีช้ำ ช้ำหนัก ตำหนิหนัก โยนได้โยนไปดิ แล้วก็เป็นฟองก็มีนะคะ เป็นท็อปก็มีนะคะ ข้างหน้านี่จะมี3เข่ง อันไหนที่มันเนื้อมันแบบเคาะแน่นๆนะคะ แบบแน่นมาก เราแยกออกไว้นะคะ เราไม่ได้รวมไปในตกไซส์นะคะ อันนั้นคือที่เราใช้ได้นะคะ อันนี้คือที่เราใช้ได้นะ ถ้าที่เราคัดแยกลงมาแล้วนะคะ อันนี้คือตกไซส์นะคะ นี่คือตกไซส์อันนี้คือที่เราเตรียมส่งลูกค้านะคะ 4 เข่งนี่คือสุกนะคะ สุกท้ายรถนะคะ อันนี้คือเบอร์เล็กค่ะ เบอร์เล็ก อันนี้คือเบอร์เล็กนะคะ ที่แยกออกมาจากท้ายรถนะคะ
เนี่ยพี่เอห้องไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงวะ